3 ชุดเบญจภาคีพระยอดขุนพล กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปราง โบราณสถานที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีพุทธศิลปะแบบขอมหรือลพบุรี เอกลักษณ์คือ ด้านหลังมีร่องกดลึกลงไปเป็นแนวยาวตลอดองค์พระ เป็นรอยรางคล้ายรางปืนใหญ่โบราณ บางองค์พบเม็ดกลมใหญ่คล้ายลูกปืนด้วย ซึ่งนักนิยมสะสมพระเครื่องในสมัยก่อนมักเรียกกันว่า หลังกาบหมาก หรือหลังร่องกาบหมาก ต่อมาได้ปรากฏพุทธคุณทางแคล้วคลาดในเรื่องปืน อีกทั้งร่องกาบหมากด้านหลังนั้น มีลักษณะคล้ายร่องปืนแก๊ป จึงขนานนามใหม่ว่า พระร่วงหลังรางปืนมาจนถึงปัจจุบัน จริงๆ แล้วเป็นการนำไม้มากดก่อนโลหะแข็งตัว เพื่อให้ด้านหน้าติดเต็ม จึงเป็นเอกลักษณ์คือ ให้ดูรอยเสี้ยนไม้ทางด้านหลังอีกอย่างหนึ่ง พระร่วงหลังรางปืนมีความสูงประมาณ 8 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตร พุทธลักษณะองค์พระประธานประทับยืน แสดงปางประธานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ยอดซุ้มเป็นลายกระหนกแบบซุ้มกระจังเรือนแก้ว ปรากฏทั้งชินตะกั่ว ถ้าแก่ตะกั่วจะเรียกตะกั่วสนิมแดง ซึ่งหากมีรอยระเบิดจะประทุจากในเนื้อออกด้านนอก ถ้าเป็นของปลอมมักใช้น้ำกรดกัดทำให้ปริจากนอกเข้าด้านใน และเนื่องจากเป็นพระที่ผ่านกาลเวลายาวนาน เมื่อส่องดูจะมีทั้งสนิมแดงและสนิมมันปู มีไขขาวแทรกจับ เกาะแน่นแกะไม่ออก ส่วนของปลอมใช้ของแหลมทิ่มเบาๆ จะหลุดออก พระร่วงหลังกาบหมาก พระร่วงหลังรางปืนมีพุทธลักษณะคล้ายคลึงกับพระร่วงหลังลายผ้าลพบุรี ด้านหลังพระร่วงหลังลายผ้าเป็นผ้าประสอบกด แทนที่จะใช้แท่งไม้ เท่าที่พบมีพิมพ์ใหญ่ฐานสูงและตัดฐาน ส่วนพิมพ์เล็กพบน้อยมาก ส่วนใหญ่จะสร้างล้อขึ้นภายหลัง วิธีการดูพระร่วงหลังรางปืนนั้น ควรมีความรู้เรื่องศิลปะขอมหรือเขมร เพราะองค์พระแต่งองค์ทรงเครื่องตามหลับเทวราชา พื้นผนังมีการจำหลักลวดลายงดงามมาก เพราะเป็นพระชั้นสูงเยี่ยงกษัตริย์ ฝ่าพระหัตถ์ขวายกขึ้นแสดงปางประทานพร อยู่ในระดับเหนือพระอุระ ในองค์ที่สมบูรณ์เมื่อใช้กล้องส่องดู จะเห็นติ่งแซมบริเวณโคนพระอนามิกาหรือนิ้วนาง แต่บางองค์สนิมเกาะอาจมองไม่ถนัด ส่วนพระกรด้านซ้ายปล่อยทิ้งยาวแนบลำพระองค์ สิ่งสำคัญคือ เส้นนิ้วพระหัตถ์จะทาบลงเป็นเส้นตรง ทับชายจีวร จนมองดูเป็นเส้นเดียวกัน ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งคือ ฝ่าพระบาทด้านขวาขององค์พระจะกางออกและแผ่กว้าง ส่วนฝ่าพระบาทด้านซ้ายจะงุ้มงอและจิกลง บางทีเวลาพบจะเห็นฝ่าพระบาทชำรุดหรือมีรอยซ่อม ให้สำเหนียกไว้ว่า อาจปลอม เพราะเคล็ดลับสำคัญของการดูพระแท้คือ ถ้าจุดสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์มีรอยซ่อม ต้องระวังไว้ให้ดีครับผม ถ้าเป็นพระกรุเก่าที่แท้จริงแล้ว วรรณะของสนิมที่ฝังตัวติดอยู่ในเนื้อตะกั่วนั้น จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งสีแดงอ่อน สีแดงเข้ม แดงอมม่วง สีแดงส้ม รวมถึงสนิมแดงที่เรียกว่าสนิมมันปูขึ้นอยู่กับแร่โลหะต่างชนิด ที่ผสมเนื้อพระที่แท้จริงของตะกั่ว ได้เปลี่ยนสภาพปรากฏเป็นเนื้อตะกั่วผสมสนิมสีแดงตั้งแต่ผิวชั้นบนสุด ฝังลึกถึงแกนกลางของเนื้อชั้นในสุด เรียกว่ายิ่งลึกสนิมยิ่งแดงก็ว่าได้ ไม่ใช่เกาะเพียงแค่พื้นผิวภายนอกเท่านั้น และที่สำคัญ พื้นผิวสนิมมักจะแตกระแหงเป็นเส้นเล็กๆ คล้ายใยแมงมุม คือจะแตกไปในทิศทางต่างๆ กัน สลับซับซ้อน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสนิมแดงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา และจากสภาวะอากาศภายในกรุ ลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่งคือ พระร่วงหลังรางปลีนจะมีไขมากกว่าพระร่วงกรุอื่นๆ ส่วนพุทธคุณพระร่วงหลังรางปลืน มีพุทธคุณสูงส่งครบครัน ทั้งอำนาจบารมี แคล้วคลาด โภคทรัพย์ เมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรีอีกทั้งป้องกันไฟไหม้ได้อีกด้วย จนมีคำกล่าวกันว่า ถ้าแขวนพระร่วงหลังรางปลืน จะไม่มีการตายโหงอย่างเด็ดขาดครับผม